บทบาทการแสดงที่สำคัญจากพระเอกผู้นำทีมงานการแสดง พระเอกหวานใจ น้องไนซ์ เฉลิมเกียรติรับใช้ท่านผู้ชมทางจังหวัดสิงห์บุรีครับเสียงปรบมือสักนิดครับให้กับพระเอกไนซ์ เฉลิมเกียรติครับระหว่างเป็นราชโอรสคชสิงห์ ราชโอรสคชสิงห์ราชโอรสที่ฟ้าลั่นนั้นเก็บมาเลี้ยงดูแลบัดนี้จนเติบใหญ่
โตแล้วแม่
มีคุณวรเลี้ยงดูแลพร้อมกับวีรเสนให้ความรู้เรื่องการลบ
เฮ้ยกูอยากมีป้ายไฟแบบนี้มั่งกูต้องไปซื้อที่ไหนวะเนี่ย ชมครับเพลงผู้มากในความสามารถ เพลงยอดกตัญญูแห่งจังหวัดลพบุรีครับเพลงในเฉลิมเกียรติ ฝากไว้อีกหนึ่งกำลังใจครับ ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องชาววัดพระนอนจักรศรีวรวิหารในค่ำคืนนี้จะมีงานการพักอะไรติดต่อเรียกใช้ทีมงานไนซ์ เฉลิมเกียรตินำเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด สี่ สี่ สอง ห้า สี่ กราบขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดพระภิกษุสามเณร คณะแม่ครัวนะครับดูแลให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี วันพรุ่งนี้เรายังมีภาคกลางวันอีกหนึ่งวัน และก็ชมภาคกลางคืนกันต่อ เกรงว่าวันพรุ่งนี้คนจะเยอะกว่าวันนี้ใครกลัวไม่มีที่นั่งคืนนี้นอนกันซะที่นี่เลย
ราชโอรสคชสิงห์ ราชรถในกษัตริย์ฟ้ารั่งแห่งแผ่นดินโยธกา
กราบกันทุกท่าน ที่มา กัน ทุกที่ หนุ่ม ลพบุรี ออกแล้ว
จะหวานไปถึงไหนเนี่ย
ส่งเสียง กังวาน งานแวว กราบไปทุกแถว ครับท่าน งานนี้เป็นงานประจำปี ที่ณสถานที่ ของท่าน ที่มา ร่วมกัน ในวันนี้ แผ่บารมี ดังมัน น้องใน ขอกราบนมัสการประเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส เป็นองค์ประธานในงานที่จัดพร้อมกรรมการมวลญาติร่วมกัน ยกมือกราบ พระนอน ไม่เคยคอดคอนสุขี กราบพระแก้ว แผ่บารมี พระการก็ ดี รอบด้าน ขอบคุณนะครับ ในกราบขอบคุณ ที่ท่าน การุณ มากลาย ให้ติดท็อปเทน เงินหลั่งไหล ให้มี เงินใช้ เต็มบ้าน จะนึก สิ่งไหน ไม่ได้ใจนึก มีความรู้สึกปรารถนา ให้เป็นนายคน พ้นโรคา ไม่ว่า จะคาเข้า คัน กรรมการเล็กใหญ่น้ำใจน่าสรรเสริญกรรมการเล็กใหญ่ น้ำใจ ขยัน พระคุณท่านนั้นสรรเสริญ ให้สุขอุรา แม่มหาจำเริญให้สุขอุรา แม่มหาจำเริญฟังใน รอเกิน ครับท่าน ลงใน มากล่าวร้อง เกินให้ทุกคน เจริญ สำรา
ใครตบมือดังๆงวดนี้ถูกหวยทุกคนครับ
ญ
ร้อนเงินกันทั้งวัดเหมือนกัน จากพระเอกผู้นำทีมงานครับพระเอกไนซ์ เฉลิมเกียรติ
นักกอล์ฟรับรางวัลออนไลน์
อ๋อเขามารอให้อีเล็ก อีเล็กถึงฉากมึงแล้วเหรอ
ออกมาทำไมเนี่ย
กูจะออกไปรับรางวัลจากแม่โบ
เดี๋ยว
เพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีเล็กเขาทำเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่ออะไร นอกจากวันนี้เป็นวันเกิดแล้วก็เป็นวันตายของเขาด้วย
ขอบคุณแม่โบนะคะ แม่โบมาจากปัตตานีนะคะ ขอให้แม่โบร่ำรวยนะคะ รวยรวย
กูถามคำเพื่อ
นั่นน่ะสิ ไม่ปรึกษากูด้วย
เฮ้ย ลิเกมึงใครจะเดินออกก็ได้เหรอวะ
เฮ้ย
กูงงกับอีเหี้ยนั่นจริงๆนะเนี่ย
บอกข้างหลังเลยจับอีหนูเล็กขังไว้ในกองให้เรียบร้อยเลยอย่าเอาปล่อยออกมา
ไม่ไม่ได้เดี๋ยวไปแดกหมาเขาเข้า ไปขังส่งเดช
นะครับก่อนอื่นนะครับในนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับพระหลวงพ่อนะครับวัดพระนอนจักรศรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีของเรานะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านกรรมการวัดทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้นะครับที่ได้จัดหาลิเกไนซ์ เฉลิมเกียรติจากจังหวัดลพบุรีนะครับมาทำการแสดงที่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับก็ยังไงฝากลิเกลูกลิเกหลานนะครับ ลิเกที่ยังไม่ดังนะครับก็ราคาพอมาพอไปนะครับฝากสักหนึ่งผลงานสักหนึ่งคณะนะครับช่วยเป็นกำลังเชียร์แรงใจนะครับเรายังทำการแสดงอีกสองคืนนะครับก็
แล้วก็อีกหนึ่งวันภาคกลางวัน
อีกหนึ่งกลางวันนะครับพรุ่งนี้เราทำการแสดงกลางวันนะครับเริ่มเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะครับก็ยังไงนะครับถ้าไม่มีธุระไปไหนก็มานั่งชมประดับเกียรติเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับจริงๆแล้วงานวัดเนี่ยของเรามีแค่ห้าหก
ครับผม ครับ ครับผม
ครับแต่ว่าวันที่เจ็ดเนี่ยมีเจ้าภาพนะครับได้ติดต่อทีมงานของเรานะครับก็ขอกราบขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับคุณแม่เองนะครับรวมถึงพี่ต้านะครับวันนี้ติดต่อน้องไนท์นะครับมาทำการแสดงวันที่เจ็ดก็เลยต่อจากงานวัดนะครับ
อ๋อ ครับผม อ๋อวันที่เจ็ดเพิ่มไป
เออก็เลยเพิ่ม
ถามเขาสิเอาวันที่แปดไม่เอาเจ็ดพันห้าเท่านั้นแหละ
เออ นั่นนะสิ
รางวัลรางวัล
ครับ
ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับขอบพระคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมถามแม่ที่เขามีตังค์ปลีกมาบ้างเปล่า ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้กับพระเอกผู้นำทีมงานเด็กหวานใจไนซ์ เฉลิมเกียรติ
ขอบคุณคุณแม่พิรดาด้วยนะครับวันนี้ก็สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับวันนี้คุณแม่นำน้ำน้ำมาเลี้ยงศิลปินลิเก
อ๋อ วันนี้วันนี้มันเกิดใครนะ
วันนี้วันเกิดคุณแม่พิรดา
แม่พิรดาไม่มีอะไรมากเดี๋ยวขอแหล่อวยพรให้แม่
เออ อันนี้จัดเลยจัดเลย
เอานิดเดียวนิดเดียว
อันนี้เดียวพอ
โอ้โอ้
ปรบมือค่ะแม่ปรบมือ
โอ้ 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 รวย ฮะเปล่าแม่สั้นๆเดี๋ยวมันจะดึก
มันมันสั้นไปไหมเนี่ย
ทำไม เดี๋ยวมันดึก
แค่รวยคำเดียวเองเหรอ
สั้นๆแต่ได้ใจความ
เออ นะครับก็ขอนะครับบารมีของหลวงพ่อพระนอนนะครับหลวงพ่อพระการหลวงพ่อพระแก้วนะครับดลจิตดลใจให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้รวมถึงทุกท่านที่ชมจากไลฟ์สดนะครับแฟนเพจไนซ์
ครับ
เฉลิมเกียรติแฟนเพจขอให้ทุกท่านนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆคิดสิ่งใดสมความปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยครับ
ครับ สาธุ
ครับ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เชื้อสายสุขมราชาติ ข้าพเจ้าเองราชโอรสคชสิงห์ ขอบใจไอ้ขุนวร
รับได้เก้าพระเจ้า
ที่คอยดูแลเราคชสิงห์เป็นอย่างดี ภายในแผ่นดินโยธกา กูอยากจะรู้ ไม่มีใครรู้ใจเท่ากับมึงและไอ้ขุนวรเอ้ย
แน่นอนที่สุดพระเจ้าค่ะเลี้ยงมากับมือ
กูอยากจะถามความแน่ใจสักหน่อย
ถามอะไรพระเจ้าค่ะ
สิ่งใด ที่กูเกลียดที่สุด
นารีสตรีเพศพระเจ้าค่ะ
หัวเราะอะไร
มันจะได้ไม่เหงา
แล้วสิ่งอะไร ที่กูชอบที่สุด
กะลีพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
กะลีพับสระบุรี
อ๋อกะหรี่พับสระบุรี
พระเจ้าค่ะ
แล้วมีสิ่งหนึ่งสิ่งอย่างที่กูโคชสิงห์อยากจะถามมึงว่า
เรื่องอะไร
ภายในแผ่นดินโยธกา ใครวะที่ฝีไม้ลายมือเก่งกว่ากูยังมีอีกไหมวะ
ยังมีอีกคนเดียวพระเจ้าค่ะ
ใครวะ
นั่นก็คือ ขุนศึกวีรเสนพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าขุนวร ขุนศึกวีรเสนไอ้ข้าเฉลยเช่นนี้จะฝีไม้ลายมือเก่งกว่ากูได้ยังไง
เป็นความจริงพระเจ้าขุนศึกวีรเสนเก่งที่สุดแล้วเก่งกว่าพระองค์ด้วย
กูเก่งกว่า
ขุนศึกวีรเสนเก่งกว่า
กูเก่งกว่า
วีรเสนเก่งกว่า
กูเก่งกว่า
วีรเสนเก่งกว่า
กูเก่งกว่า ใครเก่งกว่า
พระองค์มั้ง
เออ
ตบตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูกเลย
ถ้ามึงบอกว่าไอ้ท่าเฉลยมันเก่งกว่ากู
เฮ้ยฝนตกเหรอ
เออ
โอ้โหเฮ้ยเสียดายมีโดมใหม่ก็ได้เลิกแล้ว
จะกลัวไหมเราวันนี้เราเล่นเต็มที่กูบอกเลยไอ้น้องไนท์นานๆทีมาเล่นวัดพนอนวันนี้เลิกเลยตีสี่ครึ่ง
คณะ แล้วแต่พวกมึงไอ้ที่พาย กูมาอยู่คนนึงไอ้เหี้ย
มึงต้องอยู่ดิ
มึงเชื่อไหมตั้งแต่ฉากแรกกูยังไม่ได้หยุดเดินเลยเนี่ย
นานๆทีมึงจะว่างมารับเชิญให้กับคณะกูเนี่ย
ไอ้อย่าพูดอย่างนี้นะกูไม่ได้ไปกว้างบ่อยๆนะกูไม่ได้มาง่ายๆนะคณะไหน
ทำไมวะ มึงไม่ได้มาง่ายๆเหรอวะทำไมวะ
ที่กูมาเนี่ยเพราะกูไม่มีงาน กูไม่อยากพูดหรอก
งานมีสามคืนว่างอยู่คืนเดียว
ใช่ อีกสองคืนเดี๋ยวกูต้องไปตัดข้าวดีดอีก
มึงบอกว่าไอ้ข้าเฉลยวีรเสนเก่งกว่ากู
วีรเสนเก่งกว่า
ถ้าอย่างนั้นแหละไอ้ขุนวรนำตัววีรเสนขึ้นเฝ้ากูด่วน
รับได้เก้าพระเจ้าค่ะวีรเสนขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านคชสิงห์
มีรับสั่งให้ขุนศึกวีรเสนขึ้นเฝ้าโอรสคชสิงห์
ขอเดชะสมเด็จโปรด เกล้ากระหม่อมขุนศึกวีรเสนขึ้นเฝ้าตามลำดับแล้วพะยะค่ะ
มาแล้วหรือ ไอ้ท่าเฉลยวีรเสน เมื่อสักครู่นี้กูถามไอ้ขุนวรมหาดเล็กคู่พระไทยของกู ภายในแผ่นดินโยธกา ว่าใครฝีไม้ลายมือที่เก่งกว่ากูคชสิงห์ไอ้ขุนวรมันบอกว่ามึงไอ้วีรเสนฝีไม้ลายมือเก่งกว่ากู กูอยากจะรู้ว่าฝีไม้ลายมือของมึงจะสู้กูได้หรือเปล่า อยากให้มึงหยิบดาบแล้วมาสู้กับกู
ขอเดชะทรงได้โปรด อาจยาโทษที่พ้นเกล้า เกล้ากระหม่อมรู้สึกวิรเสน ไม่สู้พะยะค่ะ
ทำไมมึงไม่สู้วะ
เพราะเกล้ากระหม่อมไม่อยากสู้พะยะ
ทำไมมึงถึงไม่อยากสู้
คืนสู้ไปพระองค์ก็สู้กระหม่อมไม่ได้พะยะค่ะ
สู้ไม่ได้นะหรอ
เบาพระองค์ท่าน
จะไปไหนนั่งเฉยๆอย่ารู้ดีกับลิเกนะ
ตกกระเด็น
มึงไม่ต้องห่วงหรอกไปไหนไม่ได้หรอกฝนตก
นั่งเฉยๆเลยนะ
ไปวัดชโยก็ไปไม่ได้เพราะวัดชโยไม่มีโดมเออ มีคณะกูจะมีโดม คณะกูรอดตาย ถ้าชัยชัยนาทก็ไม่มีโดม
โชคดีเหลือเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะไรโชคดีจริงๆเนี่ย
เออ ไอ้วีรเสน
ดึกแน่กูมีโดมอย่างเงี้ย
หยิบดาบแล้วมาสู้กูข้อจะสิ
กระหม่อมไม่สู้พะยะค่ะ
ทำไมมึงถึงไม่สู้วะ
กระหม่อมไม่อยากสู้
ทำไมมึงถึงไม่อยากสู้
คืนสู้ไปพระองค์ก็สู้กระหม่อมไม่ได้
สู้ไม่ได้นะหรอ
ทรงพระทัยเย็นๆพระเจ้าค่ะ
ไอ้วีรเสน ถ้ามึงไม่หยิบดาบมาสู้กับกู มึงหัวขาด
ก็สิ
แม้ไม่อยากสู้ก็จำเป็นจะต้องสู้
เมื่อฟังคำแต่ ละคำ หัวอก หกทำเหมือนโดนเชื่อ มึงทำได้ใจกูเดือด ไอ้สายเลือด ลบลู่ อยากจะตัดหัว มึงให้กระเด็น เสียดาย มึงเป็น ลูกกู
อย่าเลยพระองค์ท่าน
ชอบกันจังเลยน้องไหน
มึงเปรียบเหมือนเรือกายตื้นส่วนกูนี่มันคลื่นลูกโต กูเปรียบเหมือนสิ่ง ที่ยิงยะโส บอกกับเสืองอควรสู้ ถึงมึง จะมี ลายเสือก็คงไม่เหลือ ลายแล้วให้มึง เก็บเกี่ยวเขี้ยวแก้ว ไปกัดกับแมว มาหมู ถึงกูเป็นศิษย์ ก็ไม่คิดเสียว จะขอ หั เที่ยว ของครู
อย่าเลยพระองค์ท่าน ปล่อยเขาไปเถอะ
นั่งใจเต้น หลังน้ำตา นี่ลูกมันมาด่า เสียงดัง
ปล่อยเขาไปเถอะพระองค์ท่าน อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
นิสัยไม่ดี มึงนี่กระด้างกูแทบจะยัง ไม่อยู่ พอทำให้เกิด มึงทำให้กู เสียแรง พออุ้ม เจ็บเอว ชัก ไอ้ลูกเลวดื้อรั้น โหมึง น้ำมันปานให้สู้ แฟนขับผมด้อย แต่ถ้าสองร้อยผมได้ จะฟันปากไอ้ไหนอยู่
เถื่อกูที
ไอ้วีรเสน ถ้ามึงคิดว่ามึงแน่จริง มึงเป็นครูของกู กูอยากจะรู้ ว่าฝีไม้ลายมือระหว่างครู กับกูค่อนกับสิ่งที่เป็นศิษย์ ใคร มันจะเก่งกว่ากัน
ปล่อยเขาไปเถอะพระองค์ท่าน
การต่อสู้เกิดขึ้นระหว่างราชครูวีรเสน และขุนศึกวีรเสน
เฮ้ย
นั่นไง นั่นไงแพ้แล้ว
ใครแพ้
แพ้แล้ว
ใครแพ้
โกงแพ้แล้ว
ใครแพ้
โกงแพ้
ใครแพ้
โกง
ใครแพ้ ใครแพ้
ยังไม่แพ้ก็ได้ เกือบจะแพ้แล้ว
ที่กูล้มเพราะกูมีเหตุผลของกู
โกงล้มอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
กูมีเหตุผลของกู
เหตุผลอะไร
ที่กูล้มเนี่ยกูไม่ได้แพ้ แต่ว่าที่กูล้มก็เพราะว่าใครไม่รู้มากินกล้วยกูเลยลื่นเปลือกเยื่อนกล้วยเนี่ย
อะไรมึงพูดอะไรอ่ะ
กูเลยลื่นเปลือกกล้วย
ไหนเปลือกกล้วย
นี่ไง
ไม่มี
กูบอกว่าลื่นเปลือกกล้วยไง
ไม่มี
กูบอกว่ามียังไงล่ะกูบอกว่ามียังไงล่ะกูบอกว่ามีไง
ไม่มี ไม่มี ใครมาใครมาแดกไว้ให้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาลื่น
มีไหม เฮ้ย พูดอะไร
ใครมาแดกไว้องค์เนี้ยลื่นหมดเลย
เออ
ขยันตบจริงๆ
ไอ้วีรเสน ครั้งที่แล้ว กูเลื่อนเปลือกกล้วย มามึงมาสู้กับกู
สีจะไม่รอดจะมา
เฮ้ย
นั่นไงแพ้อีกแล้ว
ใครแพ้
แพ้อีกแล้ว
ใครแพ้
โกงแพ้
ใครแพ้
โกงแพ้
ใครแพ้
ยังไม่แพ้ก็ได้
ที่กูล้มเพราะกูมีเหตุผลของกู
เหตุผลอะไรเก็บเปลือกกล้วยไปแล้ว
กูไม่ได้ลื่นเปลือกกล้วยเว้ย
แล้วลื่นเปลือกอะไร
แต่มีใครไม่รู้ มากินทุเรียน กูลื่นเปลือกทุเรียนยื่นเว้ย
ไอ้เหี้ยลื่นเปลือกทุเรียน
เปลือกทุเรียนยื่น
โอ้โหวาสนานะลื่นเปลือกทุเรียนโถไอสัตหีบ
เฮ้ย
เปล่าเดี๋ยวต้องตีรถไปสัตหีบ
ไอ้วีรเสน
คงแพ้
การประลองการประลองดาบในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ระหว่างมึงกับกูโคจสิงห์ถ้าครั้งนี้ กูแพ้ มึงตาย เฮ้ย
ช้าก่อนลูกค่ะ ช้าก่อน ช้าก่อนเฮ้ย อะไรแม่ ของใครขอกินเม็ดสิ
เฮ้ย
ว้า
ใครตบกู
ผมตบนี่แหละ
มึงตบกูด้วยเรื่องอะไร
เฮ้ยไหน
ว่าไง
ไลฟ์สดมึงเหลือแต่คำว่าสดแล้วอ่ะ
คนชมสองร้อยกว่าคนเว้ย
อ๋อมองไม่เห็นคนดู
เออ มึงตบกูด้วยเรื่องอะไร
ฮะ
ไปรับรางวัลใครจะให้ให้เลยยกมือเลยไป
อยู่ตรงไหนครับขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณคุณแม่ครับ
ให้มันสักแม่เมียมันทุกจังหวัดเลย
โอ้โห
น้องนนท์
ยังน่าจะหมด
มึงเข้าใจอะไรผิดแล้ว
อะไร
งานกูเนี่ยมันมีสามคืนค่าตัวกูนะออกวันที่เจ็ดเว้ย
ทำไม
มึงมาคืนเดียวมึงก็ต้องขับรถมาหากูวันที่เจ็ดเพราะว่าค่าตัวกูออกวันที่เจ็ด
ไม่เป็นไรเพราะวันที่เจ็ดกูว่าง
ว้าย
เออไอ้จักก็ลืมได้พอดีเลย ขอเดชะพระองค์ท่าน
มึงตบกูได้เลย
หม่อมฉันตกเพื่อเตือนสติแต่โอ้โหเหี้ย อุ้ยมันเป็นตีกระท่อม
ไอ้ขุนวอน
ขอเดชะ
ถ้าเหตุผลไม่พอมึงหัวขาด
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อของพระองค์ท่านเคยดำรัสไว้แล้วไม่ใช่หรือว่าอายุยี่สิบปีเมื่อยามใดค่อยประหารชีวิตวีรเสนแต่นี่พระองค์เพิ่งจะสิบเก้าเองนะพระเจ้าค่ะ อีกแค่ปีเดียวอดทนหน่อย
ขอบใจที่เตือนสติกูโคจสิงห์
เฮ้ยกูเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วว่ะ
เขาใส่อะไรให้มึงกินหรือเปล่า
กูก็ไม่มั่นใจ
ไอ้ทาเฉลยวีรเสน
ได้กล้า
นับว่าเป็นบุญของมึงอย่างมาก ที่ไอ้ขุนวรห้ามกูไว้ไม่นั้นหัวมึงคงหลุดจากบ่าแต่มึงจงจำไว้ให้อย่างดี
มีหมอนไหมกูจะนอนเล่นแล้ว
ยามใดก็แล้วแต่ ที่พระชนษาของกูครบยี่สิบปีเมื่อยามใด หัวแรกที่กูจะตัด ก็คือมึงไอ้วีรเสน
จำไว้ ช่วยได้เท่านี้นะ
ขอเดชะทรงได้โปรด ข้ากระหม่อมวีรเสน จะขอพูดและเตือนสติพระองค์ท่านสัก ครั้งหนึ่ง ถ้ามาไปเวลาใดถึงเวลานั้น ที่พระองค์ท่านตัดหัวไอ้ชาติเฉลยวีรเสนผู้นี้ วันนั้นแหละ พระองค์ท่านจะเสียใจไปตลอดชีวิต
เฮ้ย ไอ้วีเซนหมายความว่าไงวะ
ปล่อยมันเถอะพระองค์ท่านคนแก่แล้วก็พูดเลอะเลือนอย่างนี้พูดไปเรื่อย
ขอบใจมากคุณวอนที่เตือนสติกู
รับด้วยเกล้า
แต่ณในยามนี้กูโคชสิงห์มีเรื่องเครียดในใจตั้งมากมายกูอยากจะถามมึง ว่ามึงเนี่ย มีที่ไหน ที่สามารถพาให้กูโคชสิงห์ไปผ่อนคลายได้ไหมหรือเปล่า
พอจะมีอยู่พระเจ้าค่ะ ป่าใหญ่หลังวังไงพระองค์ท่าน
ป่าใหญ่หลังวังก็ดีเหมือนกันกูปวดหัวมากๆแล้วเดินทางไปป่าใหญ่มึงเร่งเดินทาง
รับด้วยเกล้า เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
และแล้ว โอรส